สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกันกับต่ายอีกเช่นเคยนะคะ คลิปนี้ต่ายชวนทุกคนมาเติมธาตุอาหารให้กับดินค่ะ ซึ่งเป็นดินที่อยู่ในล้อยางนะ ดินที่อยู่ในล้อยางเนี่ยถือว่าเป็นดินเก่านะทุกคนแต่ว่า ยังดูมีธาตุอาหารอยู่นะคะเนี่ยค่ะต่ายจะให้ดูนี่ยังดูมีธาตุอาหารมีส่วนประกอบของปุ๋ยคอกดินขุยมะพร้าวแกลบนะคะ ยังเห็นชัดอยู่แล้วก็ดินยังไม่ได้จับตัวเป็นก้อนแข็งๆนะวันนี้ต่ายเตรียมดินเพื่อที่จะปลูกพืชผักในครั้งต่อๆไปนะคะต่ายก็เลยมาเติมธาตุอาหารค่ะ ส่วนประกอบที่ต่ายใช้ในวันนี้จะไม่มีดิน เพราะว่าเราอาศัยว่าเรามีดินที่อยู่ในล้อยางเดิมอยู่แล้วนะต่ายก็จะใช้บางส่วนนะคะ วันนี้ใช้เป็นกาบมะพร้าวสับเปลือกไข่นะคะ แกลบเก่า อันนั้นเป็นปุ๋ยขี้วัวค่ะ แล้วก็เพิ่มตัวนี้มานะ เป็นกล้วยนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นเศษซากเหลือๆจากกล้วยนะคะ ใครมีก็ใช้ ใครไม่มีก็ไม่ต้องใช้ก็ได้นะ จะมีเพียง4อย่างนี้ก็ได้ หรือว่าตัวนี้จะเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นก็ได้ อย่างเช่นใบไม้แห้งอย่างเงี้ย ได้เหมือนกันนะคะ วันนี้เดี๋ยวเรามาเติมธาตุอาหารให้กับดินอย่างง่ายๆกันนะ ก็เทลงไปเลยนะคะ เทลงไปเลย ส่วนไข่นะ เดี๋ยวต่ายก็ขอบี้กันสดๆตรงนี้เลย เนี่ยค่ะ บี้ไปเลย บี้หยาบๆก็ได้ค่ะ เปลือกไข่ก็แนะนำว่า ผึ่งแดดผึ่งลมก่อนนะ มีเยอะใช้เยอะได้เลยนะ วันนี้ต่ายเตรียมมาให้มันเป็นอัตราส่วน1ต่อ1เท่ากันนะคะ คืออย่างละ1ตะกร้าค่ะ แกลบเก่า แกลบตัวนี้เก่าแล้วนะคะ ผ่านการ หมักผ่านการเปลี่ยนจากแกลบดิบให้เป็นแกลบเก่าแล้วเรียบร้อยค่ะ ใครยังไม่ได้ชมย้อนไปชมได้เลยนะคะ มีถึง2วิธีด้วยกัน จะใช้วิธีที่ใช้สารเคมีก็ได้ ก็คือใช้ปุ๋ยยูเรีย หรือว่าจะหมักแกลบโดยไม่ใช้สารเคมีก็ได้นะคะ เทลงไปเลย เป็นอินทรีย์วัตถุอย่างดีค่ะ ตัวนี้นะคะ นี่มีโพแทสเซียม มีฟอสฟอรัสนะคะ ในกล้วยนะ เราก็ทำการคลุกทุกอย่างให้เข้ากันเลยค่ะ คือดินยังไม่ได้แน่นมากนะคะ ทุกคนก็เลยจะสามารถใช้มือเนี่ยค่ะ ใช้มือตักดินขึ้นมาอย่างนี้ได้เลยนะคะ ดินไม่ได้แน่นมากเนาะ ผ่านการปลูกผักแบบเล็กๆน้อยๆค่ะ อย่างเช่นพวกผักบุ้งกับผักชีนะ ผักบุ้งรอบนึง ผักชีรอบนึง 2รอบแล้วนะคะ ที่ปลูกในล้อยางอันนี้ ดินก็ไม่ได้แน่นมากนะ ทำไมถึงไม่แน่น เพราะว่าในช่วงที่ปลูกผักนั้นต่ายมีการราดรดด้วยจุลินทรีย์เป็นประจำนะคะ ทำให้ดินของเราไม่ได้เกิดความแน่น เกิดความแข็ง แต่ดินเนี่ยก็ต้องมีการลดลงไปบ้างค่ะ เวลาเราใช้งานนะคะ ดินเขาก็ลดลง คืออาจจะมีการย่อยสลายของอินทรีย์วัตถุก็เลยทำให้ปริมาณของดินดูน้อยลงนะ วันนี้ต่ายก็เลยมาเติมอินทรีย์วัตถุเข้าไป ก็เป็นวิธีการเติมแบบง่ายๆค่ะ ส่วนใหญ่จะอาศัยความง่ายนะคะ ทุกคนเอาความสะดวกเนาะ เพราะเราเองก็ไม่ได้มีเวลาเยอะนะ งัดข้างล่าง ขึ้นข้างบน อย่างเงี้ยค่ะ เรียบร้อยค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน เสร็จแล้วค่ะ ทีนี้นะคะ เดี๋ยวต่ายก็จะราดรดด้วย น้ำหมักที่มีนะ เดี๋ยวพาไปดูน้ำหมักกันค่ะ ตัวนี้เลยค่ะทุกคนนี่เป็นน้ำหมักหน่อกล้วยนะคะ หมักได้เวลาแล้วนะ ครบเวลาแล้วนะคะ เราก็ตักมาใช้เลยค่ะ อันนี้ก็จะเห็นว่าเป็นฟิล์มขาวๆ เป็นเยื่อขาวๆนะคะ ก็ตัวนี้เป็นเชื้อราค่ะ แต่เป็นเชื้อราชนิดดีนะคะ ไม่เป็นอันตรายต่อพืช ต่ายจะตักมาเลย1แก้ว แล้วก็ใส่ผสมลงไป ใน บัวรดน้ำนะคะ เดี๋ยวขอตักอีกสักครึ่งแก้วค่ะทุกคนนี่ค่ะ อยากได้ ความเข้มข้นนะคะ เท่านี้ค่ะไปราดรดกองดินของเราได้เลย ราดรดไปได้เลยค่ะ ปรุงดินในล้อยางเลยในแปลงเลยแบบนี้ค่อนข้างสะดวกนะคะ เนี่ยค่ะ เพราะว่าที่ก้นเขาเนี่ย ก็ทะลุถึงพื้นดินอยู่แล้วนะคะ เราก็จะราดรดไปอย่างนี้ปล่อยให้เขาหมักของเขาเองนะคะทุกคน เดี๋ยวน้ำเนี่ยก็จะค่อยๆซึม ลงสู่ดินด้านล่างนะคะ แบบนี้ค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ ง่ายมากๆเลยวิธีการปรุงดินของต่ายนะคะ เพื่อนๆท่านใดนะ มีวิธีการปรุงดินแบบไหนสามารถแชร์กันได้นะ คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ถ้าต่ายทำผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ